สวัสดีเพื่อนๆสายหนวดทุกท่านหมึกจ๋าพี่มาแล้วจ้าก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะไปที่เกาะสีชังโดยการนอนค้างพาแม่บ้านมานะครับมาล่อซื้อ <laughs> นะอู้บรรยากาศถ่ายรูปอย่างดีอย่างงู้นอย่างนี้นะบิวมาเดี๋ยววันนี้จะพาดูที่พักนะครับแล้วก็วิ่งวนที่ตกปลาและถ่ายรูปนะเดี๋ยวไปดูกันนะที่เกาะ ถึงแล้วนะครับที่เกาะสีชังการเดินทางนะครับสรุปให้ฟังนะครับจอดรถที่เกาะลอยนะครับเกาะลอยศรีราชานะครับ search มานะครับใครมาไม่ถูกครับถ้าเป็นเรือเมนะครับขาเดียวห้าสิบบาทนะครับไปห้าสิบบาทกลับห้าสิบบาทครับถ้าคนเมาเรือต้องการความรวดเร็วนะมีสปีดโบ๊ทนะครับในการบริการนะครับสปีดโบ๊ทค่าบริการก็เที่ยวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับมันก็ไม่ได้ช่วยหายเมานะแต่มันแค่แบบทรมาน ในเวลาที่น้อยลง <laughs> สิบนาทีสิบห้านาทีถึงนะครับถ้าเป็นเรือเมมันจะวิ่งประมาณสี่สิบห้านาทีบวกลบครับถ้าทางรีสอร์ทเมื่อเราถึงถึงท่าเรือแล้วเขาก็มารับนะครับเป็นบริการของเขานะครับส่วนที่พักนะเดี๋ยวจะพาไปดูแบบคร่าวๆนะแล้วจะบอกรายละเอียดนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆในทริปนี้ก็มันติดทะเลอ่ะอืมก็คือพกกันเบ็ดมาด้วยอืมเผื่อแบบอืมนะ
และต่อวีซ่าสิ
ถ้ามาถึงแล้วนะครับจากท่าเรือก็ประมาณสักไม่เกินห้านาทีจะเช็คอินประมาณสักบ่ายสอง คนเยอะคนเยอะ นะเราก็มาที่ไอ้ reception เขานะ reception นี่คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะแปลว่าอะไรวะ <laughs> แบบคนมาถึงอ่ะคนมาถึงอ่ะ <laughs> แล้วมีน้ำมีนะ น้ำอะไรวะ เหมือนแบบน้ำมะขามปนยาหม่องปน ปนแบบสมุนไพรอ่ะอืมมาใกล้ๆดิรอเข้าห้องพักนะครับก็ต่อชอกรอเห็นว่ามันมันติดนะติดติดทะเลนะครับห้องที่แบบไปพักอ่ะ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับจะพาไปหน้าหมายนะครับที่ว่าเหมาะกับการถ่ายรูปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จก็ตีหมึกสักเจ็ดแปดตัวนะแล้วก็ย้ายหมาย เก่งเกินครับก็มาพักกันเนี่ยนะห้องเล็ก เอ สาม นะครับเดี๋ยวจะผมจะพาเข้าไปดูนะครับ พาเข้าไปดูในห้องนะก็เดี๋ยวดูเลยนะว่าเจออะไรมั่ง อ่ะเปิดมาทางนี้โอ้โหห้องน้ำ นี่นะห้องน้ำใหญ่โตนะ อย่างใหญ่ วะ ใหญ่มากนะครับอืมกลิ่นน้ำหอมโคตรแรงเลยนะเราเพิ่งฉีดนะ <laughs> เออเปิดระบายลมนะเนี่ยอันนี้ระบายลม ครับอันนี้เป็นโซนอาบน้ำนะโซนเปียกก็กว้างใหญ่ดีนะ ห้องน้ำก็ใหญ่ นะครับอ่างก็ใหญ่ๆโอ้ ถือว่าโอเคเลยนะครับความความใหญ่ของห้องน้ำ นะก็มาดูส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วน ช่องนี้เก็บเสื้อผ้านะ เก็บเสื้อผ้ากาแฟตู้เย็น นะครับโอโถงกว้างดีฝ้าไม่มีนะเป็นสไตล์ loft เปื่อยหมดนะเดินลอยก็ภายในห้องก็ประมาณนี้ นะครับพักได้สองคน The Anchor ภาษาอังกฤษวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์มั้ง รวมแล้วนะครับ มีอาหารเช้าก็ สามพัน บาทนะ ตีไปกลมๆนะครับ มัน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท <laughs> ก็ตีว่า สามพัน นะครับ นอนค้างคืนหนึ่งเข้าบ่ายสองออกบ่ายสองพรุ่งนี้นะครับ และก็ที่สำคัญนี่คือดูดิ ไฮไลท์มันเลยนะ นะครับ สำหรับห้องแถว A นะครับ แถว A คือจะติดชายทะเลเห็นไหม เห็นแล้วเรือแล้วเรือไหม เดี๋ยวเปิดออกไปให้ดูนะ พร้อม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 โอ้โห ไงไง เป็นไง นี่นะครับ ปูหญ้าเทียมให้นะครับ ในหน้าห้อง ในหน้าห้องของห้องใครห้องมัน เป็นขอบทะเลเลย สายตกอ่ะ บอกเลย นะ แล้วมันมีแนวโขดหินด้วยนะ ค่อนข้างจะเป็นไปได้นะ ที่จะมีหมึก นะครับ แต่ผมก็พยายามหาหารีวิวนะ ที่ที่คนมาพัก แถวนี้นะครับ แล้วตกหมึก <laughs> ก็ยังไม่เจอนะ มีมีน้าตกอยู่ตรงนู้นนะ เนี่ยโขดหินตรงนู้นนะ ไม่รู้ตกปลาหรือตกหมึกนะ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ อ่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ สำหรับที่พักที่นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเขาเองนะครับ รายละเอียดบอกไว้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ รอแม่บ้านนะครับ ผบ.แต่งตัวเพื่อที่จะออกตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่ง <laughs> ร้อนจิ๊บหาย นะ เดี๋ยวผมก็จะเหวี่ยงตีอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำขึ้นพอดี ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าผมพกอะไรมาบ้าง ตกเชิงพักผ่อนนะ อย่างเต็มที่กระรอกตกหมึก นะครับ กับคัน ตกหมึกนี่แหละนะครับ แต่ก็เอาไปตกปลาช่อนนะ ชุดเนี่ยอย่างมัน นะครับ สายก็เป็นดูราคิงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเฮกซ่านะ เฮกซ่าตักหก นะครับ ศูนย์จุดแปด เป๋า ใบเดิมนะครับ สายจะช่อน สายกระพง สาย สายหมึก สายต้นตีนเนี่ย <laughs> ผมกระเป๋าใบเดียวนะ <laughs> นะเป็นคนแบบง่ายๆนะ ก็คือได้มาฟรีก็ใช้อย่างนี้ เอาอย่างนี้อย่างนี้แหละ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าข้างในก็ ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ยายาเส้น <laughs> ไม่เกี่ยวกับโย นะครับ นะครับ อันนี้เป็นชิการี ใช่ไหม อ่ะ อ่านดูเอานะ Made in ไต้หวัน บอกว่าราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยกลางๆ ไปปลายๆมั้ง ร้อยปลายๆ ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ นะครับ กับงานนี้ <laughs> โอ้โห อย่างดี บอกเลยนะครับ แต่เขามี สองจุดห้า นะครับ เนี่ยเห็นไหม ไซส์ สองจุดห้า นะครับ แต่ว่าน้ำหนักของเขานี่เบานะครับ แปด กรัม นะครับ สองจุดห้า ของแบรนด์ แบรนด์ดังนะครับ ที่ ที่เคยใช้ใช้นี่มันประมาณสัก สิบ กรัมนะ ใหญ่แต่ลงช้า <laughs> นะ ก็จะออกเป็นแนวแบบชาโร่นะครับ ชาโร่จ๋าๆเลยนะ คือปล่อยทิ้งไปเลยนะ เข้าทางเลยนะ เขาบอกว่าบางปล่อยไปเลย เขาว่าปล่อยไปเลยนะ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวมาเอาใหม่ <laughs> แจ๋ว เขาบอกว่ามันมีสาม สามรุ่นนะครับ หนึ่งรุ่นนี่คือจะเป็นแนวแบบ เนี่ย แนวทางทางแบบนี้นะ มันก็จะมีทางเขียว เนี่ย ทางส้มนะครับ แล้วก็ทางเหลือง ประมาณนั้นนะครับ อันเนี้ยคือหนึ่งรุ่น อีก อีก อีกรุ่นหนึ่งที่มันออกเป็นแนวแบบสีแบบ สีแบบมั่วๆนะ สีแบบโครเมียมโครเมียมอ่ะ เออ อันนี้ก็สีเฟี้ยวดีนะ เนี่ย สีแบบประมาณเนี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ย แบบเนี้ย แต่อันนี้มีเสียง กิ๊ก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  เนี่ย อันนี้คืออีกหนึ่งรุ่นหนึ่งนะ แล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เขาว่าให้ใช้กลางคืนนะครับ ก็เป็นรุ่นแบบเนี้ย มันก็จะเป็นแบบลายไฟลายไฟหน่อยนะ เขาว่ามันจะเรืองแสงนะครับ แล้วมีเสียงด้วย หน่อยๆนะครับ เขาบอกว่าไว้ใช้กับ ถ้าว่าใช้กลางวันก็ไปใช้กับน้ำขุ่นนะ พวกน้ำขุ่น น้ำขุ่นๆนะครับ เสียงมันจะเรียกนะครับ กับตัวเนี้ย สีแบบ สีแบบ แบบ อืม เออ สีรุ้งว่าไง <laughs> อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองตีดูเลยนะครับ นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรนะ มันออกเป็นแบบสีรุ้งเหลือบๆ รุ้งเหลือบๆอ่ะ อืม โอ้ย จมช้ามาก มี มีปลาด้วยนะ มีปลาไอ้พันแบบเป็นจุดๆอ่ะ ไม่รู้ปลาอะไรนะ แหม กูว่าพ่อต้องมีตัวหมึกนิ่งเสร็จกูแน่ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ไม่เคยมาไม่เคยตกนะครับ สีชังนี่ก็แทบจะไม่เคยมาตกเลยนะ สำหรับสีชังนะฮะ อ่ะ ตีเลยนะ แล้วดูแล้วน้ำมันไม่ได้ลึกมากนะครับ ปล่อยนานก็อาจจะสอย สอยหินมาได้นะ นะฮะ ลืมสเต็ปไปหมดแล้วนะ อุ้ย หิน ไม่ <laughs> ใช่หมึกนะ หิน โอ้ ขนาดจมช้านนะ ราชบานี่ว่าแข็งโป๊กเลยนะ ว่าแข็งโป๊กนี่ถ้าติดหินนี่ หือ ว่าดึงสายขาดนะครับ เขาว่าเขาทำมาให้ยกนะ อุ้ยแต่ปลาเยอะนะ ปลาไอ้พันเป็นจุดๆอ่ะ อันนี้มองเห็นนะ มองเห็นตัวเลย ตัว ตัวโย ดูดิ เดี๋ยวลองปล่อยลงซอกหินดูนะ เออ มันก็ไม่ติดนี่หว่า ไอ้ที่ติดอะไรวะ แง่งเหรอ ลองปล่อยลงพื้นเลยนะ นี่ถึงพื้นนะครับ ตูดลอยนะ นะแต่ถ้าแบบ ถ้าหินธรรมดาผมว่ามันไม่ติดนะ โอ้โหนี่ตีไปได้ไกลนะ <laughs> โคตรไกลเลยเนี่ยยังไม่ได้หวดเลยนะยังไม่ได้ดังเฟียบเลยนะ อืมเอาว่าปล่อยไปเลยมั้งแต่น้ำมันตื้นนะตรงเนี้ย น้ำมันตื้นและตรงนี้นี่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาตกกันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นหน้ารีสอร์ทนะฮะ อาจจะมีตัวนะแต่ว่าก็คนตกอาจจะไม่มีนะครับเพราะมันเข้ามาไม่ได้นะครับมันเป็นหน้าห้องใครหน้าห้องมันแบบนี้นะ ตอนนี้คนพักก็เริ่มจะมีมาแล้ว นะ ฝั่งนู้นสะพานนะครับแต่กี้เห็นคนยืนตกอยู่ตรงโขดหินตรงนั้นนะตรงนั้นน่าจะสวยนะตรงโขดหินนั่นนะ แต่ผมว่ามันก็มีทุกที่อะนะ แต่ที่ไหนจะมีมากมีน้อยนะครับถ้ามีเยอะก็ก็เจอตัวง่ายหน่อยนะ ลองตีไปแบบมั่วๆซั่วๆนะซ้อมๆไป อืมเดี๋ยวลองกวาดลองกวาดหน้าไปนะ ลองกวาดหน้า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 นี่ไปนะ เดี๋ยวลองกวาดหน้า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 ไปอย่างนี้นะ อืมไล่ไปไล่ไล่ดูนะ ยังไม่ได้ทำระยะนะ ถ้าดังเฟียบเนี่ยคือเริ่มทำระยะละ อ่ะเดี๋ยวจะไล่หน้าไปนะฮะ ปลาตาม จะเป็นไมโครเนี่ยผมว่าได้นะ ได้ปลา อ่าการตีก็ลู่ลมดีนะ อาจจะเป็นหมึกนะ ก็ไม่ได้ปล่อยนานนะฮะ มันหมึกมานี่กรีดเลยนะ อยู่จากที่สูงนะ ตีไปสักประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับก็ก็ไม่รู้มันมีหรือหรือเราหรือเราอ่อนเองเดี๋ยวเจอกัน เราจะไปที่หาดถ้ำพังนะครับนะอันนี้เป็นแบบวิวลงเขานะ ก็ถึงเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะถ่ายรูปรอบเกาะ นะน่าจะไปได้แค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเดินไปถ่ายรูปนะ โอ้นี่ก็สวยนะเห็นไหม อืมไงสุดปังนี่ตรงนี้ก็เนี่ยเห็นไหมมันเวิ้งเหมือน
ไม่เอา กลัว
นี่นะเห็นไหมตรงเนี้ยวิวแบบสุดยอดเลยนะและดวงอาทิตย์นี่กำลังจะขึ้นรับขอบฟ้า นะก็บอกเลยนะครับสำหรับเกาะสีชังนะฮะสำหรับแนวสายถ่ายรูปเนี่ยผมว่าแม่งครบ ครบจริงๆนะครับภูเขาเห็นไหม ภูเขาป่าไม้นะครับทะเลท้องฟ้าก้อนหิน โอ้โหผมว่าแม่ง สุดอะจริงถ้าว่ามีแรงถ่ายนะผมว่าแม่ง <laughs> โอ้โหจบทริปหนึ่งแม่งเป็นพันรูปอะ <laughs> บอกเลยครับหมายตรงนี้คือหาดถ้ำพังนะครับก็มีนานานะอยู่ตามซอกโขดหินนะครับเนี่ยตกอยู่เต็มแนวเลยนะแต่ฝนมาแล้วนะเดี๋ยวผมต้องรีบตกก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ตก มันโดดลงมาแล้วนะจากข้างบน แล้วส่งชิคเกอรี่นะครับชิคเกอรี่นะอันนี้เขา เขาให้มานะครับต้องขอขอบคุณมากนะเดี๋ยวผมจะติดโชว์ให้ดูนะ <laughs> นะเพราะว่าไม่ซีเรียสนะก็บอกว่าปล่อยเลยบังปล่อยเลย ปล่อยเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวขาดเดี๋ยวมาเอาใหม่เบิกใหม่โอ้โหอย่างใจอ่ะ นะปกติผมว่าตกในผมก็ไม่ได้ปล่อยเท่าไหร่นะอันนี้ปล่อยไปเลยนะ สาเหตุที่ไม่ปล่อยเท่าไหร่นี่คือ คือกลัวติดหิน ไอ้นี่น้ำลึกน้ำตื้นเท่าไหร่ไม่รู้นะ ถ้าใช้เป็นสีไอ้พันแบบสีรุ้งนะ limited น้ำลึกน้ำตื้นเท่าไหร่ไม่รู้นะปล่อยไปก่อนนะ ถือว่าใกล้ๆมาตรงเนี้ยมันจะมีมันจะเป็นสันละ นะเดี๋ยวถ้าใกล้ๆหน่อยก็ยกยกให้มันสูงๆหน่อยนะมันเหมือนมันเป็นเป็น มันชันอะตรงเนี้ยน้ำเป็นไงไม่รู้นะครับขอให้แบบ ออสให้มีตัวก็โอเค นะขอตัวเดียว นะถ้าได้ตัวนี่ถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับการมาเยือนที่เกาะสีชัง นะคนก็มาเรื่อยๆนะครับส่วนมากก็มาตกปลาด้วย ตกปลาตกหมึก เดี๋ยวลองปล่อยนานๆเลยนะ นะว่าโอ้โหมีลูกปลาเยอะนะปลาขึ้นนะอ่าเดี๋ยวลองตีไปแช่เลยโอ้โหมีฝูง ฝูงไอ้เหมือนปลาเข็มอ่ะ โอ้โหแดกเดียววะเนี่ย โอ้ยมีฝูงลูกปลาขึ้นเป็นเป็นแพเลยนะ ไอไอเหมือนปลากระทุ่งเหวอ่ะ งั้นแต่ในกล้องมองไม่เห็นแล้วนะมันมืด เนี่ยฝูงตัวยาวเลยนะใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะ โอ้โหงี้หมึกจะอยู่บอกว่าเนี่ย เพราะว่าหมึกหนีดูทรงแล้ว หมึกไม่น่าจะ จะจะจะสู้กับไอ้ปลาพวกนี้นะ ไปนิ้วเฉยๆนะดูมันพัด พัดคันนะเนี่ยเนี่ยตรงนะ <laughs> ดูพัดคัน ลมแรงนะ มาโดนดันครึ่งโลมาดึงสักบาร์กนี่ ไม่ต้องโลหรอกครึ่งโลพอ ว้า น่าจะอยู่ไม่ได้ฮะต้องเพ่นนะมาคึ้มมาเลยนะฝนเม็ดลงเม็ดเลยนะไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ หาดถ้ำพังไม่ใช่หาดนะอันนี้มันเป็นถ้ำพัง นะครับตอนนี้ก็หกโมงครึ่ง นะครับก็ตามแผนนะ ก็เดี๋ยวถ้าว่าได้ตัวนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเดี๋ยวจะให้แฟนผมเต้นสุดปังให้ดูนะถ้าผมได้ตัวหนึ่งก็คือสุดปัง สุดปัง นะครับเดี๋ยวผมใช้ สีแบบสว่างสว่างหน่อยนะ ก็ใช้สีไอ้อะไรนะไอ้เลปี้ปี้เนี่ยแหละนะ ของอาชิการีนะครับ น่าจะได้เรื่องนะ มองจากข้างบนไปนี่น้ำนี่ ใสนะ ใสและน้ำน้อยด้วยนะครับน้ำลงนะมองจากรีสอร์ทที่อยู่นะครับ โอ้โหลงไปหินโผล่เลย นะ อันเนี้ยแบบ มองเห็นไอ้นี่ด้วยนะ อะไรนะเม่นนะครับเนี่ยมองลงไปนะครับมีเม่น ถ้าว่ามีเม่นเขาว่าน้ำดีนะ อืม เขาว่าตลอดนะ ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม นะครับ หกโมงครึ่งกว่าๆนะครับ ถ้าจากสายตาที่มองนี่น้ำจะไม่สูงเท่าไหร่ละ นะครับเพราะว่าแม่งลงไปประมาณเกือบสองเมตรนะ <coughs> ถ้าให้เดานี่คือน่าจะเป็นช่วงแบบ น่าจะลงสุดไปแล้วนะ โอ้ พอเมื่อเช้านี่แม่งน้อยน้อยที่สุดเท่าที่มานะครับไม่รู้ว่าลงจุดมันถึงไหนนะ แต่เมื่อเช้านี่มองไปหน้ารีสอร์ทนี่ยังน้อยมากนะครับน้อยต่ำเลยอะหินโผล่อย่างเยอะ นะอาจจะลงสุดแล้ว กำลังขึ้นอะไรเงี้ยอืมก็จะดีนะ เพราะเพราะว่าถ้าว่าเป็นช่วงหัวน้ำกำลังขึ้นอ่ะลงสุดแล้วนะแล้วกำลังทยอยขึ้นนะ นะครับจะจะมีหมึกเข้ามา เข้ามาหาไอ้ที่ว่ามันมันน้ำมันลงนะครับ แล้วก็ทยอยขึ้นนะ โอ้ยโดนแล้ว หมึกเนาะ สุดปัง สุดปัง <laughs> ไม่มีใครเลยนะ <laughs> สุดปัง นะเฮ้ยโอ้ยนี่ปล่อยแบบปล่อยเลยๆเฮ้ยตัวดีด้วยนะ เอ้ยไง หนูสุดปังสุดปัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยใหญ่ตัวยังใหญ่อะ ตัวไม่เบานะตัวนี้ วางมันพุ่งนะหนู ไงหนูรู้ยังโอ้โหแม่งอมเต็มอ่ะ
เดี๋ยวพี่หันหน้ามาหน่อย
หนูไม่ถ่ายบ้างด้วยล่ะ
ไม่เอา
อ่ะ
พ่อไม่เก่ง
อ่ะหนูเต้น อ่ะอ่ะเร็วอุ๊ย ดีนั่นเป็นน้ำน้ำขาว อ่ะหนูเต้น เร็วสุดปัง เร็วเร็ว อย่างที่นัดกันไว้อ่ะ เร็ว ทีหนึ่งเดี๋ยวตามเพลงเดี๋ยว สุดปัง ปังปะละปัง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  โอ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะผมลองสังเกตดูนะอันนี้แบบสังเกตด้วยตัวเองนะ คือถ้าปล่อยถ้าเจิกแล้วปล่อยทำสายตึงแล้วก็ให้มันมาเงี้ยแม่งจมช้านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจมช้านะเพราะว่าสายมันตึงอยู่ นะครับกว่าน้ำจะพัดกว่ามันจะลงเนี่ยจมช้านะครับ นะผมก็ลองปล่อยโรยไอ้ตรงที่แบบน้ำโล่งๆอ่ะแล้วให้สายหย่อนเงี้ย แล้วแม่งจมอยู่เลยนะ <laughs> เวลาสายหย่อนปุ๊บแม่งดิ่งดิ่งหัวลงเลยนะฟื้ดนี่เลยนะ เออ เพราะฉะนั้นตอนเจ๊ก็ให้สายหย่อนหน่อยก็ได้นะ มันจะได้แบบจึ๊กจึ๊กแล้วปล่อยตอนลงนี่คือมันจะจะดิ่งหัวลง นะถ้าจึ๊กจึ๊กแล้วปล่อยเฉยๆเนี่ยมันจะ มันจะไม่มันจะไม่ค่อยจมนะจมช้ามาก ประมาณนั้นนะ เนี่ยพอลาแบบพอลาหย่อนปุ๊บแล้วจนเกือบตึงปุ๊บก็ค่อยเจิกนะ เนี่ยแต่ว่าแล้วก็ปล่อยโรยหย่อนหน่อยนะ ตอนจึ๊กขึ้นมาเนี่ยปึ๊กเนี่ยเนี่ยปล่อยสายทิ้งไปเลยนะ <coughs> อันนี้คือที่ที่ผมทำนะแต่เขาทำกันไงผมไม่รู้นะ อืมเวลาแบบสายเกือบตึงนั่นเนี่ยก็ก็ปึ๊กดีเนี่ย เนี่ยแล้วก็หย่อนนะ เนี่ยตอนหย่อนช่วงโรยเนี่ยถ้ามันดึงนี่คือสะเทือนตอนนี้แหละ ครับปึ้ง เสน่ห์ของสายหมึกนะครับ มันมันมันอยู่ตรงนี้นะ เห็นบรรยากาศไหมฮะ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ กับน้ำทะเลใสๆนะ แล้วก็ได้เหวี่ยงนะครับ และได้แบบ ได้เล่นได้ใช้อุปกรณ์นะ <coughs> เสพธรรมชาตินะครับ และถ้าได้ตัวนี่ เพอร์เฟกต์นะ แล้วถ้ามีอุปกรณ์เตรียมมาทำกินนะ โอ้โห สุดยอดบอกเลยนะ ความทรมานมันก็มีนะครับ เมื่อตอนแบบแดดเปรี้ยงๆ <laughs> แดดเปรี้ยงๆนี่ก็ร้อนนะ อันนี้คือช่วงเช้านะครับ ถ้าเราเน้นแบบธรรมชาติบรรยากาศ feel ดีๆ ก็ตกแค่เช้าเย็นนะครับ เช้าแบบแสงอ่อนๆนะ ไปถึงประมาณสักสามโมงเช้าเลิกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปพักผ่อนนะ แล้วก็มาตกบ่ายๆนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่นะ บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเนี้ย อืม น้ำหมึกมันตกกลางคืนได้นะครับ กลางคืนมันก็กินนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติบำบัดนะ เนี่ยยังไม่ร้อนนะครับ แดดขึ้นแล้วนะ แต่แดดก็ยังแบบเป็นแดดเย็นๆนะ นะครับ ก็ไปมาหลายรูปแบบแล้วนะ หมึกเรือนะครับ การขึ้นเรือนี่เสน่ห์ของมันก็คือการได้ตัวนะ เนี่ยตีไปเนี่ย เพราะว่าเรือมันวิ่งไปหานะครับ เรือวิ่งเลาะหานะครับ เราไม่ต้องเดินไม่ต้องทำอะไรนะ แค่เหวี่ยงออกไป เหวี่ยงออกไปนะ <coughs> ริมเกาะนะครับ feel มันก็คือได้ท่องเที่ยวนะครับ เราจะได้เห็นไอ้มุมที่เราไม่เคยเห็นนะครับ สำหรับการนั่งเรือนะครับ เนี่ย คือแต่ละแต่ละสไตล์การตกนี่มันมีเสน่ห์ของมันนะครับ แตกต่างกันเลยนะ บนบกก็จะหา feel แบบในเรือไม่ได้นะครับ ในเรือก็หา feel แบบบนบกไม่ได้นะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะและโอกาสของใครนะครับ แต่ละคนนะ บางคนแบบมีเวลาไม่ได้แบบมีเวลาเยอะไม่รู้หมายนะครับ ก็ลงเรือดีกว่านะ เพราะว่าไต่เขาก็พาเลาะไปเรื่อยนะ <laughs> เราไม่ต้องหานะ แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบ <coughs> มีเวลาอยาก อยากแบบชิลๆจะพักก็พักนะ จะนั่งก็นั่ง จะนอนก็นอนนะครับ ก็คือเดินริมหาดชายเกาะดีกว่านะ ความดีมัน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 แตกต่างกันนะครับ คืออันไหนดีกว่ากันไม่มีนะ ส่วนตัวผมจะเป็นแนวนี้นะ ไม่มีสายไหนดีกว่าสายไหน ไม่มีสไตล์ไหนดีกว่าสไตล์ไหนนะครับ แต่ละสไตล์มันมีดีคนละแบบ นะ มันอยู่ที่เราชอบแบบไหน นะครับ ก็ใช้แบบนั้น ครับสำหรับทริปนี้นะ การเดินทางมาพักผ่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปต่อวีซ่านะ <laughs> จะสรุปเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ไม่เคยมาเที่ยวเกาะ ไม่เคยมาตกหมึก นะครับ ก็แนะนำนะครับที่ใกล้กรุงเทพนะคิดว่าใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเกาะสีชังนะครับ ที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ มีทั้งรถมีทั้งเซเว่นมีทั้ง ร้านอาหารมากมายนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายภาพมากมายนะครับ ก็อย่างที่พาไปดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ก็มีแนะนำไว้หมดแล้วนะครับ ในต้นคลิปนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วผมจะพาไปลุยอย่างเต็มที่ในทริปหน้าอย่างแน่นอน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ